ดำเมื่อไหร่ก็ได้พักเมื่อไหร่ก็ได้กินเมื่อไหร่ก็ได้นอนบนเรือไม่เสียเวลาเดินทางไปกลับ Liveaboard คือการที่เราออกเรือไปออกเรือไปดำน้ำอ่ะแต่ไม่ต้องกลับเข้าฝั่งมานอนอ่ะก็อยู่บนเรือทำทุกอย่างบนเรือ ตื่นเช้ามาปุ๊บกินของว่างลงไปดำน้ำดำน้ำเสร็จขึ้นมากินเช้าเออกินเช้าเสร็จลงไปดำน้ำกลับขึ้นมา กินของว่างกินของว่างเสร็จก็ลงไปดำแล้วกลับขึ้นมากินเที่ยงเงี้ยวนๆไปไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก skip ไม่ต้องลงก็ได้ มันไม่เหมือนกับการออกทริปแบบออกทริปปกติ day trip อะเราจะแบบเหนื่อยไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปไงแต่ว่าถ้าเราอยู่บนเรือ liveaboard อย่างเงี้ยอยากพักเมื่อไหร่ก็พักได้ skip skip ไป dive เล็กๆ dive หนึ่งอะไรเงี้ยหายเหนื่อยก็ลงได้ Lipe อะจริงๆแล้วเป็นเป็น dive site ที่ที่ดี ซึ่งอันเนี้ยก็เหมาะดีคือ Lipe อะน้ำมันดีใช่ไหมมัน train ได้แล้วก็มีที่เที่ยวด้วยก็สลับสลับกันไป คุ้มค่าคิดเป็นตัวเงินเห็นภาพง่ายสุด ก็คือปกติแล้วเราออกทริปที่แสมสารวันเดียวสอง session อย่างเงี้ยมัน สามพันหกร้อยใช่ป่ะค่าเดินทางค่าที่พักทั้งทั้งหมดแล้วจริงๆอ่ะตอนหนึ่งวันอ่ะถ้ารวมทุกอย่างแล้วค่าใช้จ่ายมันน่าจะเกิน ห้าพัน ไม่รวมค่าเหนื่อยที่เราต้องขับรถไปกลับนะ แต่ของ Liveaboard อ่ะเราลองคิดดีๆอ่ะมันมีค่า train ต่อวัน มีค่าที่พัก มีอาหารไม่ต้องเหนื่อยเดินทางเออคือมันคุ้มแล้วคุ้มทั้งตัวเงินคุ้มทั้งแบบมันมันไม่เหนื่อยมันไม่ยมด้วย เราเอา staff ไป สี่ถึงห้า คนอ่ะรอบนี้มี ห้า คนกับลูกทริปประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คน หนึ่งต่อสี่ มั้งประมาณเออถ้าคนที่เคยดำน้ำมาแล้วอ่ะจะรู้ว่าตอนที่เรา training อ่ะเออมันมีความปลอดภัยมากกว่าตอนที่เรา fun dive ตอนที่เราไปเที่ยวเล่นอ่ะอืมเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้มันมีความปลอดภัยในในแบบที่เรา train อยู่เออจำนวน staff มันก็เลยต้องต้องต้องดูแล้วมันเหมาะสมมันจะได้ดูแลได้ทั่วถึง